มิงมิงมาแล้วจ้า
วันนี้แม่มีของมาเซอร์ไพรส์พี่หมิง แม่มีพวงกุญแจ Care Bear แล้วก็มีตุ๊กตา Care Bear นะเพื่อนๆ แต่ทีนี้แม่หาพี่หมิงกับป๊าป๊าไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าพี่หมิงกับป๊าป๊าหายไปไหนเนี่ย แม่บอกว่าให้นั่งรออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน สงสัยแม่ต้องเดินหาแล้วเลยแต่ว่าแม่ต้องเอากระเป๋าเนี่ย วางไว้ตรงนี้ก่อน คงไม่มีใครมาขโมยแน่นอนเลย เดินไปหา จะไปหาที่ไหนเนี่ย โอ้ย พี่หมิงอยู่ไหน พี่หมิง พี่หมิงกับป๊าป๊าหายไปไหนเนี่ย สงสัยต้องไปเข้าห้องน้ำแน่นอนเลยอ่ะ เอายังไงดีนะ แม่ว่าแม่ไปนั่งรออยู่ที่เดิมดีกว่า
พี่หมิง แม่โอหายไปไหนอ่ะป๊าป๊าก็บอกแม่อยู่ แม่น่ะไม่ค่อยฟังเลย ป๊าป๊าก็แค่จะพาลูกไปเข้าห้องน้ำมา หนูฉี่เสร็จหรือยังคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
หรอ ป๊าป๊าก็บอกว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวหายไปอีกแล้วแม่โออ่ะ พ่อไม่ตามหาอยู่เรื่อยเลยไปเจอสกีบิดี้มาทำไง
No.
อ่ะเดินไปค่ะ แย่แล้ว เราต้องตามหาแม่โออีกแล้วอ่ะลูก เอ๊ะ แม่ซูมไป ซูมมาหา พี่หมิง อันนี้มันของใครอ่ะ ใช่เหรอป๊าป๊าตอนมาเนี่ยป๊าป๊าไม่เห็นแม่โอสะพายมานะลูก ป๊าป๊าว่าต้องเป็นของคนอื่นแน่เลย เราจะทำยังไงกันดี เราต้องเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนไหมลูก ใช่ไหมคะ ไงดีอ่ะเราต้องเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะลูกงั้นก็ต้องเอาไปให้ตำรวจก่อนให้เขาตามหาว่าตัวนี้มันเป็นของใคร แต่เอ๊ะข้างในนี้มันเป็นอะไรอ่ะเราจะแกะดูก่อนไหมอ่ะ ป๊าป๊าว่าไม่ดีนะลูกการแกะดูของคนอื่นน่ะโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตเราอ่ะ มันไม่สมควรทำรู้ไหมคะ ใช่ไหม เราจะแกะไม่ได้นะคะลูก โอเคไหมเดี๋ยวเรามาตามหากันเพราะว่าเขาคงต้องเสียใจแน่เลยถ้า ของเขาหายไปหรือว่าเขาลืมมันตรงเนี้ย โอเคไหมลูก ไป ตามหาแม่โอด้วยแม่โออ่ะไปหายไปไหนกับป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน มาเร็วมาเร็ว อืม ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีเหมือนกันนะพี่หมิง
อ้าว แม่เอากระเป๋า Care Bear วางไว้ตรงนี้อ่ะ หายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ต้องหายแน่นอนเลยแม่อุตส่าห์ว่าจะเอามาเซอร์ไพรส์พี่หมิงสักหน่อยเพราะพี่หมิงอะชอบตุ๊กตา Care Bear มากเลยอ่ะ ทำยังไงดีล่ะทีนี้จะเอาอะไรเซอร์ไพรส์ลูก แม่อุตส่าห์สั่งมาก็มาถึงวันนี้ก็จะมาเซอร์ไพรส์ลูกทันทีเลย หายไปไหนเนี่ย ตายลูกก็หายป๊าป๊าก็หายไม่รู้ว่าหายไปไหนกัน โอเคแล้วที่
ก็นั่นแหละก็รู้อยู่เดี๋ยวจะให้อยู่น้ำยาบ้วนปากหนูจะไปตามหาน้ำยาบ้วนปากอะไรลูก แต่ตอนนี้ต้องไปตามหาแม่โอ๋ก่อนแล้วกระเป๋าเนี่ยไปคืนเขาด้วยข้างในเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
แม่
เหรอ เอ้าโอ๋ หายไปไหนมา ป๊าป๊ากับลูกก็ตามหาอยู่ ป๊าป๊าไปเจอกระเป๋ามาเนี่ยไม่รู้ว่าของใคร
เอาป๊า ป๊าไปเจออยู่ที่ไหนเนี่ยแม่อุตส่าห์ว่าจะเอามาเซอร์ไพรส์พี่หมิง
ป๊าป๊าก็เจอตรงนี้แหละกับพี่หมิงอ่ะก็หาแม่อยู่แม่ก็ไม่รู้หายไปไหน แล้วไอเนี้ยมันของใครเนี่ย
ของพี่หมิงอันนี้อ่ะแม่ซื้อมาให้พี่หมิงแม่กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์พี่หมิง
อ้าว
เพราะว่าพี่หมิงอ่ะชอบมากพี่หมิงชอบตุ๊กตา Care Bear แล้วก็พวงกุญแจ Care Bear แม่ก็เลยไปหาซื้อมาให้พี่หมิงแต่ทีนี้อ่ะแม่ก็เดินไปตรงนู้นอ่ะ ไปหาป๊าป๊ากับลูกไม่รู้ว่าป๊าป๊ากับลูกหายไปไหนกันแม่ก็เลยเอากระเป๋าตรงนี้วางไว้ตรงนี้เพื่อที่จะไปหาป๊าป๊ากับลูกนั่นแหละแต่ทีนี้
อ้าวสรุปว่ากระเป๋าเนี่ยมันเป็นของใครอ่ะ
เอาก็ของลูกไงแม่ซื้อมาเซอร์ไพรส์พี่หมิงไง
เอ้า พี่หมิง เป็นของลูกแหละ แม่ซื้อมาเซอร์ไพรส์ลูกอ่ะลูกไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ ขอบคุณค่ะ
อันนี้แม่รู้ว่าหมิงชอบตุ๊กตา Care Bear นะแล้วก็พวงกุญแจ Care Bear แม่ก็เลยซื้อมาให้พี่หมิงแน่สวยหรือเปล่าถูกใจหรือเปล่าคะ ถูกใจหรือเปล่าคะ
ถูกใจ
อะไรนะคะ
ถูกใจ
ถูกใจ
ถูกใจที่สุดเลยค่ะแม่
โอเค
แล้วข้างในนี้มันเป็นอะไรคะแม่
ตัวนี้ไงเป็นตุ๊กตานี่ไง
โอ
ตุ๊กตา Care Bear
้ ลูกชอบมากเลยนะเนี่ย ดีใจไหมคะลูก เนี่ยป๊าป๊าบอกแล้วว่า เนี่ยกระเป๋าเนี่ยอย่าแกะก่อนเราไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ทีนี้รู้ว่าเป็นของลูกแล้วหนูก็แกะได้โอเคไหม แม่เอามาเซอร์ไพรส์หนู
อย่าลืมกดติดตามช่องอาร์หมิงทีวีด้วยนะคะ
อย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาด้วย